อะไรยัง สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปิ้นนะคะ ที่ช่อง YouTube Ford by ปิ้นกันอีกครั้งค่ะ วันนี้ปิ้นอยู่กับเจ้า Ranger นะคะ XLT Auto รุ่น สี่ ประตูคันนี้ค่ะ ราคาจะจำหน่ายอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ วันนี้เรามาดูกันค่ะ โปรโมชั่นออกรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ เริ่มต้นนะคะ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เข้ามาดูแล้วก็กดติดตามกด subscribe กดแชร์ให้ปิ้นนิดนึงนะคะ ที่ช่อง YouTube Ford by ปิ้นค่ะ เรามาดูกันค่ะ รถคันนี้นะคะ ตกแต่งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมกันไปบ้างค่ะ ด้านหน้านะคะจะเป็นกระจังหน้าแบบ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ค่ะ ตอนนี้จะแต่งเป็นแนว Ford Ford นะคะ ฟอนต์สีบรอนซ์เงินค่ะ ด้านบนค่ะ ก็จะเป็นสกู๊ปนะคะ ทรงฟิตรูปม้า อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอารูปม้าหรือรูปแรดแล้วก็สามารถเลือกสีได้ค่ะ จะเป็นสกู๊ปสีดำเงาตัดกับดำด้านนะคะ ที่เป็นที่ยอดนิยมมาก เรามาดูกันด้านล่างนิดนึงค่ะ ด้านล่างของชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ จะเป็นแท้งค่ะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีเงินนะคะ เพื่อให้เพื่อให้เข้ากันเป็นเป็นชุดอะค่ะ แล้วก็จะมีไฟสปอตไลท์สองข้างนะคะ มาพร้อมกับชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แล้วก็ไฟตัว C ค่ะ ติดครอบไฟหน้านะคะ ให้กับลูกค้าค่ะ ด้านข้างก็จะเป็นคิ้วล้อนะคะ มากับชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เช่นเดียวกัน อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าเป็นแบบมีหมุดหรือไม่มีหมุด อันนี้ลูกค้าเลือกแบบไม่มีหมุดนะคะ อยู่ในโปรโมชั่นค่ะ มาดูที่ยางและล้อกันนิดนึงที่เราเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ อันนี้จะเป็นล้อลายที่ลูกค้าเลือกค่ะ ตามโปรโมชั่นเราจะมีแบบให้เลือกค่ะ มากกว่าเกือบสิบแบบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นล้อขนาด สิบหก นิ้วค่ะ พร้อมด้วยยางมอนสเตอร์ ซึ่งลูกค้าเลือกแบบยางหน้ากว้าง ถ่ายให้ดูกันชัดๆนิดนึงนะคะ เผื่อลูกค้าท่านใดชอบแบบการตกแต่งแบบนี้สไตล์นี้ก็สามารถดูเป็นแนวทางตัวอย่างได้ค่ะ หน้ายางจะค่อนข้างกว้างนะคะ จะออกแนวออฟโรดนิดหน่อย ค่ะ ชื่อรุ่นค่ะ ตัวนี้จะเป็นอะคริลิกแบบ รุ่นเฉพาะนะคะ จะติดตรงแก้มก็จะเป็น สองจุดสอง ออโต้นะคะ กระจกมองข้างค่ะ จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยว เป็นบ่งบอกของชื่อรุ่นของ เอ็กซ์ แอล ที ติดคิ้วกันศาสตร์ค่ะ ราวหลังคาค่ะ สีดำด้าน ถาดรองมือนะคะ บันไดด้านข้างรุ่นนี้ก็จะมาเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว แล้วก็สติกเกอร์ด้านข้างรถนะคะ สามารถมีลายให้เลือกมากกว่า สามสิบ ลายนะคะ แล้วก็ roll bar เหล็กค่ะ ของค่าย Outlander ค่ะ แข็งแรงแล้วก็เป็น roll bar ที่ นิยมนะคะ กระบะก็บรรจุของได้เยอะค่ะ ด้านหลังเราก็จะติดเป็นครอบไฟท้ายนะคะ อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการกระแทกค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเกิดลูกค้ากะทางผิดอย่างเงี้ยค่ะ เวลามันจะโดนมันจะโดนที่ครอบไฟก่อน มันจะไม่โดนที่ตัวไฟนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกันชนด้านท้ายที่มาจากโรงงานอยู่แล้ว พร้อมด้วยเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะคะ เซ็นเซอร์ก็จะมีสัญลักษณ์บอกที่หน้าจอด้านในนะคะ ถาดครอบรองมือค่ะ พร้อมด้วยคิ้วดาบนะคะ แบบนี้ เราเปิดกระบะให้ดูกันนิดนึงค่ะ กระบะก็จะจุของได้เยอะนะคะ แบบสี่ประตู เราจะติด liner ค่ะ กันรอยให้กับลูกค้านะคะ กันพื้นกระบะ แนวนี้ เป็นกระบะยกสูงค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ดีเซลค่ะ เหมาะสำหรับใช้งานนะคะ สามารถจุผู้โดยสารได้ถึง สี่ คนค่ะ ทางด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังก็สามารถบรรทุกของได้ค่ะ ภายในจะเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็หน้าจอ ที เอฟ ซี ตัวรุ่นนี้จะมีกุญแจรีโมทนะคะ มาให้ถึงสองดอกด้วยกันค่ะ ลูกค้าไม่ต้องปั๊มกุญแจเพิ่มนะคะ เรามาถ่ายดูดูรอบๆตัวรถกันอีกนิดนึงค่ะ ความสวยงามนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจโปรโมชั่นตัวนี้นะคะ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ด้านล่างค่ะ ที่เบอร์ปิ้นนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ค่ะ ที่ฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ ติดตามคลิปต่อๆไปกด subscribe ไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ